บทวิเคราะห์และจัดอันดับพรรคการเมืองไทย นโยบายที่ขัดแย้งต่อหลักนิติศาสตร์อิสลามมากที่สุด 1. บทนำ ภูมิทัศน์การเมืองไทยกับการท้าทายหลักการทางศาสนา ภูมิทัศน์ทางการเมืองของไทยในช่วงปีพ.ศ. 2568 ถึง 2569 ถือเป็นยุคแห่งการปะทะกันทางอุดมการณ์ครั้งสำคัญ ระหว่างแนวทางนโยบายแบบโลกวิสัย secular ที่มุ่งเน้นการปฏิรูปแบบเสรีนิยมก้าวหน้า เพื่อขับเคลื่อนการปฏิรูปเศรษฐกิจ และสร้างความเท่าเทียมทางสังคม กับรากฐานแห่งหลักนิติศาสตร์อิสลาม หรือ Islamic Jurisprudence ซึ่งเป็นวิถีชีวิตของชุมชนมุสลิมในประเทศ นโยบายสาธารณะหลายฉบับที่นำเสนอโดยพรรคการเมืองกระแสหลัก แม้จะมีเป้าหมายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่กลับสร้างความขัดแย้งอย่างมีนัยสำคัญ ต่อหลักการและข้อห้ามที่สำคัญในศาสนาอิสลาม รายงานฉบับนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อวิเคราะห์และจัดอันดับ 5 พรรคการเมือง ที่เสนอนโยบาย หรือมีพฤติกรรมทางการเมืองที่ขัดแย้งต่อหลักอิสลามมากที่สุด โดยอาศัยกรอบการประเมินที่ชัดเจน และอ้างอิงจากข้อมูลที่ปรากฏ เพื่อให้การประเมินมีความเที่ยงตรง และตั้งอยู่บนพื้นฐานทางวิชาการ การวิเคราะห์จะใช้กรอบการประเมินที่อิงตามหลักการสำคัญของมากาซิดอันชารีอะห์หรือเป้าหมายของธรรมบัญญัติอิสลาม ซึ่งเป็นแกนกลางในการพิจารณาว่า นโยบายใดส่งเสริมหรือทำลายคุณค่าพื้นฐานที่ศาสนามุ่งปกป้อง 2. กรอบการประเมิน หลักการอิสลามที่เป็นศูนย์กลางของความขัดแย้ง การสร้างกรอบการประเมินที่ชัดเจนและสอดคล้องกันเป็นหัวใจสำคัญของการวิเคราะห์นี้ เพื่อให้แน่ใจว่าการจัดอันดับตั้งอยู่บนหลักการที่เป็นรูปธรรม และสามารถตรวจสอบได้ ส่วนนี้จะกำหนดนิยามของหลักการอิสลามที่สำคัญ ซึ่งถูกท้าทายโดยตรงจากนโยบายของพรรคการเมืองต่างๆ เพื่อใช้เป็นมาตรวัดในการประเมินในลำดับต่อไป หลักการ ข้อห้าม เหตุผลตามหลักนิติศาสตร์อิสลาม การพนัน ถูกประณามในเชิงนิติศาสตร์ว่าเป็นความสกปรก ที่บ่อนทำลายเสถียรภาพทางเศรษฐกิจและสังคม ผ่านการถ่ายโอนทรัพย์สินโดยไม่ก่อให้เกิดผลิตภาพ ซึ่งขัดต่อหลักการรักษาทรัพย์สิน หรือฮิฟส์อันมาน โดยตรง เครื่องดื่มมึนเมา ถูกขนานนามว่าเป็นแม่ของความชั่วร้ายทั้งปวง การอำนวยความสะดวกให้เข้าถึงได้ง่าย เป็นการขัดแย้งโดยตรงต่อหลักการรักษาสติสัมปชัญญะ ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นต่อการดำรงตนในฐานะบ่าวผู้ภักดี การสมรส หลักการอิสลามนิยามการสมรสว่าเป็นพันธสัญญาอันศักดิ์สิทธิ์ระหว่างชายและหญิงเท่านั้น การออกกฎหมายเพื่อเปลี่ยนนิยามพื้นฐานนี้ ถือเป็นการทำลายหลักการรักษาเผ่าพันธุ์ หรือฮิฟส์อันนัส และส่งผลกระทบต่อระบบมรดกและการสืบเชื้อสาย ดอกเบี้ย เป็นข้อห้ามเด็ดขาด และถือเป็นบาปใหญ่ การส่งเสริมระบบเศรษฐกิจที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของดอกเบี้ย เป็นการบ่อนทำลายหลักการรักษาทรัพย์สิน หรือฮิฟส์อันมาน ผ่านวิถีทางที่ชอบธรรม และยุติธรรมตามหลักชะรีอะห์กรอบการประเมินข้างต้นจะถูกนำไปใช้ในการวิเคราะห์และจัดลำดับพรรคการเมืองในส่วนถัดไป เพื่อแสดงให้เห็นถึงระดับความขัดแย้งของนโยบายแต่ละพรรคต่อหลักพื้นฐานของศาสนาอิสลาม 3. ผลการจัดอันดับพรรคการเมืองที่ผิดหลักอิสลามมากที่สุด 5 อันดับ 3.1 อันดับที่ 1 พรรคประชาชน พรรคประชาชนได้รับการจัดอันดับที่ 1 ไม่ใช่เพราะผลรวมของนโยบายที่ขัดแย้งหลายประการ แต่เป็นเพราะแรงขับเดือนเชิงอุดมการณ์ที่มุ่งมั่นในการสถาปนารัฐโลกวิสัย secular อย่างเป็นระบบ แนวทางนี้ไม่ใช่ความขัดแย้งในระดับโครงการ แต่เป็นการท้าทายเชิงโครงสร้างโดยตรง ต่อรากฐานความเชื่อ อากีดะห์และวิถีการดำเนินชีวิต มันหาดของมุสลิม นโยบายแต่ละข้อของพรรคประชาชน จึงเปรียบเสมือนการเคลื่อนไหวทางยุทธวิธี ที่ขับเคลื่อนโดยเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ที่ใหญ่กว่า คือการแยกศาสนาจากกฎหมายของรัฐอย่างสิ้นเชิง สมรสเท่าเทียม พรรคประชาชนเป็นผู้ริเริ่มและผลักดันกฎหมายฉบับนี้อย่างแข็งแข็ง ซึ่งนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงนิยามของสถาบันครอบครัวในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ การกระทำดังกล่าวเป็นการท้าทายอย่างรุนแรง ต่อหลักฮิฟส์อันนัส หรือการรักษาเผ่าพันธุ์ ซึ่งเป็นหนึ่งในเป้าหมายสูงสุดของธรรมบัญญัติอิสลาม ที่กำหนดให้การสมรสต้องเกิดขึ้นระหว่างชายและหญิงเท่านั้น สุราก้าวหน้า แม้นโยบายนี้จะถูกนำเสนอในฐานะเครื่องมือทำลายการผูกขาดของกลุ่มทุนใหญ่ แต่ความสุดโต่งของร่างกฎหมายที่พรรคประชาชนเสนอคือ การอนุญาตให้มีการผลิตเพื่อบริโภค หรือแจกจ่ายโดยไม่ต้องขออนุญาต ซึ่งแตกต่างจากร่างของพรรคอื่น ที่ยังกำหนดให้ต้องมีการขอใบอนุญาตทุกกรณี ข้อเสนอนี้จึงไม่ใช่การเปิดเสรีทางเศรษฐกิจ แต่เป็นการรื้อถอนการควบคุมของรัฐต่อสิ่งมึนเมาในระดับที่ลึกที่สุด ซึ่งขัดต่อหลักฮิฟส์อันอัก หรือการรักษาสติสัมปชัญญะอย่างชัดเจน กัญชาเพื่อสันทนาการ พรรคประชาชนมีจุดยืนที่เปิดกว้างต่อการใช้กัญชาเพื่อสันทนาการภายใต้การควบคุม ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งนโยบายที่ขัดต่อหลักฮิฟส์อันอัก โดยเป็นการสร้างบรรทัดฐานใหม่ ให้สังคมยอมรับสิ่งมึนเมา ซึ่งเป็นสิ่งที่ศาสนาอิสลามห้ามปรามอย่างเด็ดขาด อุดมการณ์แบบโลกวิสัยที่แยกศาสนาจากกฎหมายของรัฐอย่างสิ้นเชิง คือปัจจัยหลักที่ทำให้พรรคประชาชน มีนโยบายที่ขัดแย้งต่อหลักอิสลามในระดับโครงสร้างและพื้นฐานมากที่สุด นำไปสู่การวิเคราะห์พรรคอันดับต่อไป ที่เน้นการปฏิบัติเชิงเศรษฐกิจมากกว่าอุดมการณ์ 3.2 อันดับที่ 2 พรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยถูกจัดอยู่ในอันดับที่ 2 ในฐานะแกนนำรัฐบาล ที่ผลักดันยุทธศาสตร์ทางเศรษฐกิจ ซึ่งพึ่งพาอบายมุขเป็นหัวใจสำคัญ ความขัดแย้งของพรรคเกิดจากการจัดลำดับความสำคัญที่ให้น้ำหนักกับผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจอย่างมหาศาล เหนือกว่าข้อกังวลด้านมูลธรรมและข้อห้ามทางศาสนา โดยใช้ตัวเลขทางเศรษฐศาสตร์ มาสร้างความชอบธรรมต่อนโยบายที่ขัดต่อหลักอิสลามอย่างชัดเจน นโยบายสถานบันเทิงครบวงจร Entertainment Complex นโยบายเรือธงของพรรคคือการพยายามในการทำให้การพนันหรือไมซิร กลายเป็นสถาบันที่ถูกกฎหมาย รัฐบาลให้เหตุผลเชิงอรรถประโยชน์นิยม โดยคาดว่าจะเกิดการลงทุนไม่น้อยกว่า 100,000 ล้านบาท สร้างรายได้จากการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น 119,000 ล้านบาท ถึง 233,000 ล้านบาท และก่อให้เกิดการจ้างงาน 9,000 ถึง 15,300 ตำแหน่ง อย่างไรก็ตาม ในมุมมองของอิสลาม การพนันคือต้นตอของปัญหาหนี้สิน อาชญากรรม และการทำลายสถาบันครอบครัว การนำสิ่งที่ศาสนาห้ามเด็ดขาดมาเป็นนโยบายหลักของชาติ จึงถือเป็นความขัดแย้งที่รุนแรงมาก การสนับสนุนระบบเศรษฐกิจที่อิงดอกเบี้ย หรือรีบา นโยบายเศรษฐกิจมหภาคของพรรค เช่นการแก้ปัญหาหนี้สินผ่านการปรับโครงสร้างดอกเบี้ย เป็นการตอกย้ำและส่งเสริมระบบเศรษฐกิจที่ตั้งอยู่บนฐานของดอกเบี้ย ซึ่งเป็นข้อห้ามที่ชัดเจนในอิสลาม การขาดนโยบายเชิงรุกในการสร้างระบบการเงินทางเลือกที่ปราศจากดอกเบี้ย สะท้อนให้เห็นถึงการยอมรับระบบที่ขัดต่อหลักฮิฟส์อันมาน ตามแนวทางอิสลาม การมุ่งเน้นการเติบโตทางเศรษฐกิจผ่านอบายมุขขนาดใหญ่ของพรรคเพื่อไทยทำให้เกิดความขัดแย้งเชิงปฏิบัติที่มีผลกระทบในวงกว้าง และเป็นการเปลี่ยนผ่านไปสู่การวิเคราะห์พรรคถัดไป ที่มีมรดกจากนโยบายที่ส่งผลกระทบต่อสังคมอย่างลึกซึ้ง 3.3 อันดับที่ 3 พรรคภูมิใจไทย อันดับของพรรคภูมิใจไทยมีรากฐานมาจากผลกระทบทางสังคมที่ยังคงอยู่จากนโยบายเรือธงอย่าง กัญชาเสรี แม้ในภายหลังจะมีการพยายามในการออกกฎหมายควบคุม แต่ความเสียหายที่เกิดจากการเปิดให้เข้าถึงสิ่งมึนเมาอย่างแพร่หลายโดยขาดการกำกับดูแลที่มีประสิทธิภาพในช่วงแรกได้เกิดขึ้นแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับกลุ่มเยาวชน ซึ่งขัดต่อหลักอิสลามอย่างร้ายแรง มรดกนโยบายกัญชาเสรี การปลดล็อกกัญชาออกจากบัญชียาเสพติด ได้สร้างภาวะสูญญากาศทางกฎหมายนำไปสู่ยุคแห่งการเข้าถึงกัญชาอย่างเสรี ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อหลักฮิฟส์อันนัฟหรือการรักษาชีวิต และฮิฟส์อันอักหรือการรักษาสติสัมปชัญญะ ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับเยาวชนและสังคม ถือเป็นมรดกเชิงนโยบายที่ยากจะลบล้าง ท่าทีเชิงยุทธศาสตร์ต่อคาสิโน แม้นโยบายหาเสียงของพรรคในปีพ.ศ. 2569 จะระบุจุดยืนอย่างชัดเจนว่า ไม่เอาสถานบันเทิงครบวงจรหรือคาสิโน แต่พฤติกรรมในอดีตของพรรคในฐานะพรรคร่วมรัฐบาล สะท้อนให้เห็นถึงการใช้ประเด็นทางศีลธรรม เป็นเครื่องมือในการต่อรองทางการเมือง การแสดงท่าทีคัดค้านในรายละเอียดบางประการ จึงถูกมองว่าเป็นกลยุทธ์เพื่อสร้างอำนาจต่อรอง มากกว่าการยึดมั่นในหลักการอย่างแท้จริง ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความพร้อมจะประนีประนอมในประเด็นทางจริยธรรม เพื่อแลกกับอำนาจทางการเมือง มรดกทางนโยบายที่สร้างผลกระทบเชิงลบในระยะยาว และการใช้ประเด็นทางศีลธรรมเป็นเครื่องมือทางการเมือง คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้พรรคภูมิใจไทยถูกจัดอยู่ในอันดับนี้ ซึ่งนำไปสู่การพิจารณากลุ่มพรรคการเมืองที่ขัดแย้งแผนการกระทำและความเฉยเมยในฐานะรัฐบาล 3.4 อันดับที่ 4 พรรคร่วมรัฐบาลฝ่ายอนุรักษ์นิยม พลังประชารัฐ และรวมไทยสร้างชาติ ความน่าสนใจของพรรคพลังประชารัฐและพรรครวมไทยสร้างชาติ อยู่ที่ความย้อนแย้งระหว่างภาพลักษณ์อนุรักษ์นิยม กับพฤติกรรมทางการเมืองในสภา การลงมติของสสส่วนใหญ่ในพรรคเหล่านี้ แสดงให้เห็นถึงรูปแบบของการสนับสนุนโดยทางอ้อม หรือ passive support ต่อนโยบายที่ขัดต่อหลักอิสลาม โดยให้ความสำคัญกับเสถียรภาพของรัฐบาลผสมมากกว่า การปกป้องคุณธรรมที่เคยประกาศไว้ พฤติกรรมการลงมติในประเด็นขัดแย้ง Voting Behavior on Controversial Issues ประเด็น ร่างงบประมาณปีพศ 2565 ที่รวมโครงการ Entertainment Complex สสส่วนใหญ่จากทั้งสองพรรคลงมติเห็นชอบร่างพรบงบประมาณ ซึ่งมีการจัดสรรงบประมาณสำหรับการศึกษาและเตรียมการโครงการนี้ โดยมีสสจากพรรคพลังประชารัฐที่ลงมติเห็นชอบอย่างเปิดเผย เช่น นางสาวกาญจนาจังหวะ และนายปริญญาฤกษ์หร่าย นอกจากการลงมติ การที่พรรคเหล่านี้ยังคงสนับสนุนการบังคับใช้พระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน หรือพรกชฉ ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งให้อำนาจเจ้าหน้าที่อย่างกว้างขวาง และอาจนำไปสู่การละเมิดสิทธิมนุษยชนอยู่ด้วย ยังถูกมองว่าขัดต่อหลักความยุติธรรม หรืออาร์ตในอิสลามอีกด้วย การกระทำที่สวนทางกับภาพลักษณ์อนุรักษ์นิยม โดยเฉพาะการลงมติในสภาที่เอื้อต่อนโยบายอบายมุขจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้พรรคกลุ่มนี้ถูกจัดอยู่ในอันดับที่ 4 ซึ่งเป็นการเปลี่ยนผ่านไปสู่การวิเคราะห์พรรคที่กำลังละทิ้งจุด